ก็ กล่าวสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะผม Lan za gaming กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับเข้ามาอยู่กันในเกม Stick Ghost สอง กันอีกแล้วนะฮะ และในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการดูในส่วนของ talent กันบ้างนะฮะ ซึ่งในส่วนแรกก็คือ talent เนี่ยก็เป็นการอัพ skill ต่างๆอะฮะ ตอนนี้เรามี skill point อยู่ ห้า โอเค เราจะมาเอาใช้ในการอัพเอ่อ ถ้าว่าเป็นการยิงเนี่ยรู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ผมส่วนใหญ่ใช้เป็นการโจมตีนะฮะ เพราะว่าแล้วก็เกราะเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มันหรอก เพราะว่าแบบ เราเน้นการโจมตีไง ไม่ได้เน้นการป้องกันการป้องกันหรือว่าการยิงนะฮะเกราะเนี่ยแหละ เอาเป็นว่าเนี่ยเป็นอันนี้เป็น skill ของ assassin นะฮะ ซึ่งเป็น skill ที่เรียกได้ว่า อันตรายหรือว่าแบบรุนแรงมากเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งหลังจากความสร้างความเสียหาย critical เนี่ย สามารถโจมตีเพิ่มขึ้นอีกสองเปอร์อะไรนะ อ๋อไม่ไม่ไม่สามารถเพิ่มขึ้นอีกสิบเปอร์เซ็นต์นานสามนาทีนะฮะ เอ้ยสามวิเออ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเค อัพไปนะครับ ก็ช่วยได้นะ ตรงนี้เป็น skill ของ Fresh Blood นะฮะ ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายครั้งแรกกับศัตรูเพิ่มขึ้นได้สิบเปอร์เซ็นต์ได้ ซึ่งต้องใช้ skill point ถึงสี่ เราเหลือแค่สองแล้ว เราจะเอาไปใช้กับอย่างอื่นนะฮะ อันนี้ก็ต้องใช้หนึ่ง skill point ถือว่าน้อยมาก งั้นเราจัดเลยนะฮะ ตรงนี้ล่ะ อันนี้ก็จัดเลยเหมือนกันนะฮะ เอาเลย โอเค ตอนนี้เรามีในส่วนของ Talent เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่คุณดูเพชรของเราตอนนี้นี่ฮะ ก็มีประมาณอยู่ สองพัน นะฮะ เกือบ สามพัน แล้วด้วย เราจะเอามาไปใช้ประโยชน์หน่อย เอ่อ ผมคิดว่านะ ในส่วนของโซ Zodiace เนี่ยฮะ เราจะมาดูว่ามันมีราศีมันเหมือนราศีนะตรงเนี้ย อันแรกนะฮะคือรีโอนะฮะ เพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ และกับความเร็วการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินะฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ อันต่อไปนะฮะ เป็น ทูรัสนะฮะ สร้างเกราะเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด หลังผ่านไป สิบสอง วินาที หรือหลังจากที่ถูกทำลายความเสียหายหน่วย monster ที่อยู่ใกล้เคียง อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเหมือนกันนะฮะ ต่อไปนะฮะ เป็นจิมินิสนะฮะ เรียกตัวละคร stick ให้มาช่วยโจมตีนะฮะ ซึ่งความเสียหายของการโจมตีต่อผู้เล่นคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วินี้น่าสนใจอยู่นะฮะ แล้วก็ Cancer นะฮะ ลด cooldown ของทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหาย reload เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นาน เอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วิ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ แต่ผมคิดว่าอยากได้นี้มากกว่า ลองซื้อมาแล้วนะฮะ ดูซิว่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้หรือเปล่าจากมันเนี่ย โอเค ไป ไปลองดูกันนะฮะ ต่อไปก็ในส่วนของการใส่ก็ อื้อหือ ครบเซตเรียบร้อย เราจะลองไปใช้ประโยชน์ในด่านนี้กันเลยนะฮะ ไม่ดิ ผมจะจัดด่านที่ผมยังไม่ชนะเลยด่านนี้นะฮะ มาดู อื้อหือ อยากกวน มาดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค โห มีตรงกลางด้วย โห มันขึ้นมาตรงกลางนะฮะ ถือว่าแจ่มเลย อะไรล่ะคุณเนี่ย อ๋อ skill มันจะดาวน์โหลดเมื่อเราโจมตีกับศัตรูได้สินะ งั้นผมต้องโจมตีศัตรูได้มากที่สุด โอ้ย ไอพลังโดนเยือกแข็งเนี่ย น่าเบื่อตรงเนี้ย คืออย่ายิง ทำอะไรอ่ะอ่ะอย่ายิง ยิงโดนอีกแล้วอ่ะ ยิงมาทำไมมาทำไม แม่นดี skill เรายังต้องดาวน์โหลดอ่ะเฮ้ยมันมีข้อเสียที่ต้องดาวน์โหลดว่ะเฮ้ย อะไรมาอะไรมา อะไร ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอย่าระเบิดตรงนี้ไม่ดีอันตรายผมกลัวนะกลัวนะไอ้มีดไม่ต้องมาแทงกูไม่ต้องไม่ต้องมายุ่ง ยิงหน่อยระยะนี้ไม่น่ายิงเลยว่ะไม่คุ้มอืมอืม โอ้โหระเบิดไอตอนนี้เลือดเราใกล้หมดแล้วนะท่านผู้ชม ผมผมคิดผมคิดผิดเนี่ยฮะเลือดใกล้หมดแล้วเนี่ย เออคิดคิดผิดละ คิดผิดหรือเปล่าไม่รู้ที่รู้คือเอามาแล้ว ชึบละพลังเต็มเรียบร้อยเรียกเลยฮะเออผมก็เรียกมาได้จริงนี่หวะ เอาไม้ใกล้ผมเห็นหน่อยมีสองตัวอ่ะมีตัวเดียว เหมือนไม่ได้ใช้ประโยชน์มันเลยวะ เอาจริงจังนะจริงจังมาลองใช้ประโยชน์ดูที่นี่ดีกว่านะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์มันเลยล่ะ อ่าคุ้มชิบหายเลย เออโอเค ซื้อมาสักคุ้มเลยดีกว่า แม่งไม่ได้ใช้ คือซื้อมาเราก็จะตายอยู่แล้วเออ แม่งโคตรคุ้มเลย รอบนี้หวังว่าจะได้ใช้นะครับ มั้งนะ ต้องได้ใช้ละมั้ง เข้ามาไหม รออยู่นะรออยู่รออยู่นะ ไอ้นี่ก็โล่บังนะแล้วนี่มาทำอะไรตรงนี้นะ ทำอะไรครับ จะได้เรียกตัวช่วยแล้วครับผมดูดิว่าจะได้ใช้มันไหม อะไรอะไรของคุณเอ้า หลบได้อะ หลบไม่ได้แล้ว เรียกมาเออ ได้แค่ตัวเดียว เฮ้ยแต่มีอาวุธสองอันขอดูมันการโจมตีของมันหน่อย ไหนวะ อยู่นี่โอเคมันโจมตีเราได้อยู่ก็ damage ไม่ค่อยแรง โอเคก็ถือว่าเรียกมาช่วยได้อยู่นะ แต่ประโยชน์แม่งแทบจะไม่มีเลยได้แค่นั้นนั่นแหละ โอเคดูเหมือนไม่ค่อยได้เลยจากมันเลยวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปเครียด อย่าไปเครียด ผมไม่เคยเครียดเลย คุ้มชิบหายเลย ผมยังควรเอามาใช้อีกไหม ผมยังควรเอามาใช้อีกไหม ควรอีกไหม ช่างเถอะ เราไม่เครียด เราจะต้องไปซื้ออาวุธใหม่ ซึ่งราคาสบายมากแต่ขอเก็บตังค์เพิ่มอีกหน่อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องหรอก รู้อะไรไหม หลายคนบอกบอกว่าไม่อยากรู้ไม่ต้องรู้แล้วกันหยอกหยอกหยอกรู้รู้นิดหน่อยไหนไปเครียดอะไร เราจะลองเล่นดูนะฮะแล้วก็เรียกลูกน้องมาช่วยดูซิว่ามันจะทำ damage ได้เท่าไหร่ และมันจะเก่งสักแค่ไหน มา มาเลยเอาตีไม่โดนอีกจึ๊บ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 อ่า จึ๊บนี่โคตรเฟี้ยวเลย มีใครไหมฮัลโหล world ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล มาหลบอะไรตรงนี้เนี่ยมัน ไม่เข้าใจเลย โอ้โหป้อมตู หา เรื่องใส่ตัว แหม พวกนี้เล่นลิ้น ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ นี่ นี่แน่ ชึบชับชึบ ปับปับปับอืมส่งมาของขวัญนะของขวัญเอามาเอา เอาไว้เรียกน้องไม่ได้ พลังเชี่ยอะไรวะ ไรประโยชน์ดิอย่างงี้ โอ้อ๋ออ๋อเรียกได้เรียกได้ผมผิดเองนะผมมันจะโหลดไม่เสร็จ มาเลยมาช่วยหน่อยดูดิมันจะเป็นยังไง ดูหน่อยดิ นี่ก็ใช้งานได้อยู่นิดหน่อยนะ ทำงานดิ เอา มันหายไปละ ไม่เหมือนว่าได้ใช้งานมาเลย จึ๊บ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  คือเหมือนมันจะช่วยแบ่งเบาภาระให้แต่ไม่ อืม ชึบ เราต่อไปมันควรจะช่วยแบ่งเบาภาระให้เราได้บ้างนะ แล้วกูก็หลบอยู่ตรงเนี้ยทำอะไร ทำอะไร เติบเติบเติบ โอ้ยเราเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย เยี่ยมไปเลย รับแรงโจมตีแทนป้อมมาเลย นี่นี่นี่ เค อี ซี ลูกน้องมันควรจะช่วยอะไรเราบ้างดีไอ้พวกลูกน้องสติ๊กไอ้พวกขี้ก้าง อ้าวเฮ้ย ป้อมเลือดกูพอแล้วเนี่ยขอนี้หน่อยเออได้แล้วลุยเลยทีนี้ ชึบชึบชึบ เงี้ยวเหมือนไม่ได้ช่วย ใหม่ดิอัพหน่อยอัพหน่อย อัพป้อมได้ก็อัพไปท่านผู้ชมนี่ไง นี่ นี่นี่ดิด ชึบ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 ไม่โหดไปว่ะ ไปเลยทำหน้าที่มันไม่ได้ทำอีกแล้ว ออกมาไวๆดี ไปทำหน้าที่ไปไปทำหน้าที่ที่ที่ทำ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 ไปจัดการจัดการเออ แม่งไม่ได้ทำหน้าที่เลยมัน เออ เหมือนไม่ได้ช่วยเออตาย เหมือนมันไม่ได้ช่วย รู้สึกว่าจะสามารถอัปเกรดได้ด้วยเงินที่มีไม่จำกัดของเรา อัพไป ผมจะอัพไปตันเลยก็ได้นะฮะ แต่มันจะโกงเกินไปป่ะคือตังเราหาง่ายมาเลยแป๊บเดียวแม่งตังก็เยอะขนาดนี้แล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมว่าไหมล่ะ อัพแบบเอาสักเท่านี้พอก่อนแล้วกันนะมันดูเยอะๆไปหน่อย ผมไม่อยากให้แบบเกมมันดูเล่นง่ายเกินไปท่านเข้าใจไหมท่านผู้ชม อีกนิดเลยอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง แม่จะหลายนิดไปแล้วตอนนี้นะฮะดูเหมือนจะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหาย หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีนาน สี่สิบสี่วิ ดีขึ้นนิดหนึ่ง มันจะช่วยเราชนะได้ไหมเราไม่รู้ ขอซื้อยามาหน่อย รอบนี้นะฮะผมมองว่าผมจะชนะด่านนี้ได้นะฮะมีตัวช่วยสักขนาดเดี๋ยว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 อย่ารีบผมเป็นคนไม่ชอบรีบผมเป็นคนที่ไม่ชอบความไม่แฟร์เว้ย เราอยู่ในด่านที่เราสี่อยู่ในดวงดาวที่สี่ต้องใช้อุปกรณ์อันที่สี่ใช่ไหมล่ะมันจะได้แฟร์ๆกันหน่อยแต่ผมจะใช้ยามันโกงไหมไม่น่าเรียกโกงมั้ง ไม่ได้บาดเลยหรอกเนาะ มา อือหือ ผมแค่ต้องถ่วงเวลามันสินะเวลามันจะดาวน์โหลดมันก็นานไป โอ้โหไอ้นี่ก็ยิงแรงเหลือเกินอือหือหลบหลบหลบ หลบหลบหลบกระสุนแบบ semi-auto นี่แน่ อยู่กลางดงมอนนะวะนะ อาชึบอาชึบ ชึบด้านหลังต้องตีให้ตายก่อนเออด้านหน้าไม่ต้องกลัวระเบิดน่ากลัวด้วย ไม่ต้องเข้ามาหรอกไม่ต้องเข้ามาหรอก อยู่ด้านล่างอะโดนไฟคลอกตายไป นี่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 ไอพวกแนวหลังอะต้องตายหมดก่อนนะครับมันทำ damage ได้สูงกว่าพวกแนวหน้าด้วยซ้ำอะ ไอพวกแนวหลังมันน่ากลัวตรงเนี้ย ผมต้องวิ่งแล้วรูปร่างมันอยู่ที่เดียวกันก่อนเราจะได้ปรับง่ายๆนะฮะแบบเนี้ย แล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ยถ่ายอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยเออ ไอตัวแนวหลังอะต้องตายไปเฮ้ยอย่า ตายแล้วตู จัดการเลยน้องเออน้องชาย เออเล่นเลยน้องชายไอ้น้องชายเอ้ยน้องชายฆ่ามันน้องชาย เพิ่มเลือดมา เออ ต้องชนะแล้วเว้ยนี่พยายามมาซะถึงขั้นนี้แล้ว ผมไม่ยอมแพ้หรอกนะ โอ้โหดู โอ้โหติด cooldown ต้องใช้ยาอย่างน้อยสามใช่ไหมเนี่ย ล้อกันเล่นป่ะ ถ้าเราลงไปกลางดงมันเลือดเราจะลดไวมากแต่ว่าแบบเราจะฆ่ามันได้เยอะมาก นี่เนี่ย นี่นี่ เออเออ โอเคหมดยัง ยังมีอีกไหมเก็บมา โอเคลูกน้องกำลังจะเรียกได้แล้วขอทวงเวลาอีกนิดนึง เออเพิ่มเพิ่มเลือดไปเรียกมาเลยมาช่วยพี่ช่วยลูกพี่หน่อยเออไอตัวนี้อันตรายเพิ่งเคยเห็นว่ะ เพิ่งเคยเห็นเลยแบบนี้ต้องรีบฆ่าเลย นี่แน่แตกไป โอเค ชนะแล้ว ได้มาตั้งนาน มันง่ายขึ้นหรือว่าเราใช้ยาวะ พวกดูเหมือนว่าไอหมอนั่นจะช่วยได้ไม่มากนะฮะ ไม่เป็นไร เราปรับบอสตัวที่สี่ได้ได้เจอบอสใหม่มา ตรงนี้ผ่านด่านสี่สิบเออได้รับเงินมาอีกเยอะเยอะเยอะเลย ไปสู้หน่อยไป ไม่รู้จะไหวไม่ไหวอะแต่ต้องลองให้ท่านผู้ชม ต้องลองละ เขามีไหมเราลองแล้วจริงไหมโอ้โหนี่คือพลังที่ผมไม่ได้สังเกตว่ามัน ผมจะต้องหลบพลังไว้ นี่ พยายามอยู่ด้านหน้ามาไว้นะตัวนี้รู้สึกมันจะโจมตีจากด้านหน้า เฮ้ยเดี๋ยวพลังไฟพลังไฟอันตรายอันตราย ผมไม่เคยรู้ว่า damage มันเท่าไหร่นะไอเดี๋ยวไปยิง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 ไม่ได้ ยิงไม่ออกเลยกระสุนเนี่ย โอ้โห ต้องหลบอย่างเดียวนะเนี่ย ลูกน้องที่มีมาก็ใช้ไม่ได้เหรอ นี่ นี่ มีมีไฟแล้วก็มีไฟเว้ย รู้ไหมไฟสีฟ้ากับสีแดงอะไรแรงกว่า แดงก็แรงกว่าไงฟ้าก็แรงกว่าไงอย่าตบผมดิไม่โดนหรอกพี่ step ผมมาโหดกว่าพี่เยอะ เออเออตบไม่โดนหรอก ฝันไปร้อยปีเว้ย easy หมดเลยว่าง่ายมากบอสตอนนี้ เงินก็ได้มาเนี่ยใส่ที่ผมรวยเงินได้มาจากพวกนี้แหละเยอะมากเลยฮะ เดี๋ยวจะล้นๆเลยไอ้ดวงต่อไปดาวดวงใหม่มาแล้วว่ะ เป็น ออฟไลท์นะฮะ เรามาลองดูดีกว่านะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ น่าสนใจดีเหมือนกันนะ โอ้โหปืนถังดูเท่ว่ะเท่เท่เท่มากว่ะดาวดวงนี้ ดูท่าแล้วเราจะสู้ดาวดวงนี้ไม่ไหวเลยด้วยซ้ำนะเนี่ย เฮ้ยด่านแรกมันก็ง่ายดีนะ สมกับเป็นด่านแรกดี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะมาเล่นอย่างนี้ได้เว้ย ด่านแรกเนี่ยเป็นดาวดาวดาวดวงที่ห้าใช่ปะอาวุธอันใหม่ต้องมาเว้ย แม่สำเนียงก็มาว่ะ จากนี้มาอาวุธชิ้นใหม่ จัดปืนอันใหม่มาด้วยกระบอกใหม่แรงๆเลยสวยๆ ต่อไปอุปกรณ์ซันต้าเอ้ยตังค์ไม่พอว่ะ ตังค์ไม่พอ ถ้าตังค์ไม่พอเราคงจะเหลือวิธีแก้ไม่กี่วิธีแล้วล่ะท่านผู้ชม ต้องหาตังค์แล้วว่ะ เรามีภารกิจคือ การชนะห้าร้อยครั้งซึ่งยากเกินไป เพราะจะแพ้แม่งก็แบบ มันดูทุเรศไปอัปเกรดอาวุธมันดูยากไป แม่งไม่มีอะไรง่ายเลยเว้ย ฆ่าตัวดูระยะไกลสองสี่หมื่นตัว มันก็ไม่ง่ายเลยนะต้องสี่หมื่นตัว แต่ละอันยากๆฮะเราจะมาทำ quest ง่ายๆดูก่อน ผมว่าผมจะว่างพอทำนะ ผมขอโทษแต่ผมทำไม่ได้ โอเค โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปไฟกันเลยนะครับนะ ความสามารถของผมมันเยอะพอที่จะลบนะฮะ เยอะพอนั่นแหละเยอะพอ มาดูดิ damage มันเบามากท่านผู้ชม อุ้ย damage เบาโคตรเลย นี่ นี่โหแต่เท่พลังมันเท่มาก โห พลังมันเท่นะแต่ damage มันเบาฮะท่านผู้ชม แย่เลยแบบนี้แย่เลยแย่เลยปืนปืนปืนใช่ปืน โอ้โหเจาะโล่ได้ด้วยโอ้โหโคตรโดดเลยพลังนี้ <laughs> ไอ้เฮ้ยโอ้โดดโดดโดดจัด เฮ้ยเอาเดี๋ยวครับเอาเดี๋ยวครับเอาเดี๋ยวครับ ได้โคตรปืนมาแล้วท่านผู้ชม ผมได้โคตรปืนมาแล้วว่ะ เอ้ย เพิ่งได้โคตรปืนมาเลยเว้ย รู้อย่างนี้นี่แบบหนุกเลยนะเว้ย ตาย <laughs> แต่ปืนมันหนุกอ่ะไปดูดีกว่าว่าอัพอะไรได้บ้างในส่วนการอัพนะดูเหมือนว่าอาวุธมันจะอัพได้อยู่เยอะเลยเนี่ยอัพไป อัพไปอันขั้นต่อไปผมไม่อยากอัพเพราะตังค์ไม่พอเดี๋ยวนะอันนี้สองหมื่นอันนี้หกพันเอ้าก่อนหน้านี้คงจะน้อยมากเลยดิผมต้องอัพไปถึงขั้นไหนได้ส่วนปืนนี้ อยู่ที่ประมาณเอ่อสามพันนะฮะก่อนหน้านี้ล่ะ ก่อนหน้านี้ก็หนึ่งหมื่นสามคือมัน damage มันแรงจริงแต่มันแบบยิงทะลุโล่ไม่ได้ไงมันก็ไม่เฟี้ยวใช่ไหม นี่เรียบร้อย ต้องชนะแล้วล่ะครับ
ผมทำขนาดนี้แล้วนะ แม่ครั้งต่อไปผมก็คงต้องมาสู้แล้วนะ มันยากเด้อ
โอเค ชึบไปนี่ ทำอะไรอ่ะ ถึงเวลาโชว์เทพแล้วจ้าจ้าจ้าเฮ้ยทุกคน กระสุนมาเพิ่มด้วยฮะเมื่อก่อนหน้านี้มีกี่นัดนะ จำได้ว่าก่อนหน้านี้กระสุนอ่ะมันมีประมาณเอ่อ ยี่สิบนัดตอนนี้เพิ่มเป็นยี่สิบหกนัดแล้วนะฮะเพราะว่ามันมันแรงขึ้นอ่ะมันก็ เรียกลูกน้องมา เออเออเออโคตรซัดเลยเนี่ย เออ เออเออแต่เหมือนก็ไม่ค่อยแรงหรอกนะแต่แบบ นี่นี่นี่ โอ้ยตายกูตายแน่ๆเลยอืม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 พวกด้านล่าง ไอ้พวกด้านล่าง พวกชั้นต่ำไอ้ด้านล่างเออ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  นี่แล้วปืนมันก็ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะ เนี่ย นี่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  ผมเอ้ยน้ำแข็งเหรออะไรน้ำแข็งอะ เป็นพลังเป็น skill ของไอ้เจ้าดาวกระจายหรือเปล่าน้ำแข็ง โหโคตรเท่เลยพลังเออลบหน่อย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไม่ ตายจนได้
เหมือนจะไม่มีคำว่าชนะด่านนั้นได้เลยฮะ แต่ก็สังขารเราเนี่ย อาวุธเรายิ่งต้องอัพด้วย คือคุณดูอาวุธผมที่ผมมี ผมต้องไปไกลมากเว้ย ซึ่งดูดิมีอะไรบ้าง Iron เมเยอร์ Soldier Assassin Santa Pirate ฮะ Pirate โกคุอะอะไรนะสอืม สปาร์ทาคัสคืออะไรไม่รู้เลยสปาร์ทาลัสเหรอ Warrior Blade Beach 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 ฮะ Ripper Ripper เหรอ Ripper Ripper Christmas Samurai Panther Cowboy แม่แปลกว่ะ Pitcher เอ็ม พี ห้า Shotgun Spin Rifle Laser Mega Butter Guitar Machine Electric Soccer Gatling แต่ละปืนแปลกๆทั้งนั้นอะ Punch อืมนอคาคุ Sword ไอ้ซอสไม่ใช่ sword อ่านว่าซอสนะฮะ Double Blade ชอริชอริชูริเคนนะฮะ ก็โอ้โห เป็นโอเค เป็นได้เป็นเป็นพลังน้ำแข็งจริงด้วยที่คิดไว้เลย Giant Sword อืม Chip and Sword หรือเปล่า ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ Hammer คาชิ Long Sword ชิ Whip Sword เมกโอเค ของแปลกๆทั้งนั้นนะ เหมือนผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ของแปลกๆอ่ะ สำหรับเกมนี้นะก็ขอบอกแค่นี้เลยแล้วกัน